สวัสดีค่ะ ยายวรรณพาแซ่บมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้จะมาแบ่งปันวิธียำขนมจีนกินแบบง่ายๆนะคะ พี่วันจะยำกินเอง พริกขี้หนูพริกป่นนะคะทุกคน แล้วก็ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้ คือว่า ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของเราเอง เราต้มเอง นะคะ ทีนี้ก็ ถั่ว ฝักยาว ถั่วฝักยาวนะคะทุกคน ถั่วฝักยาว แล้วก็พี่วันจะใส่หอยแครงแทนปลาทู คือว่ามันดัดแปลงได้หมดนะคะทุกคน มันสูตรไม่ตายตัว แล้วก็มะนาว มะนาว มะนาว น้ำปลา เราไม่ต้องก็ได้ มะนาว คือพี่วันยำกินจานหนึ่งอะ คนเดียว คนเดียว เอาน้ำปลานิดนึงก็ได้ ใส่น้ำปลานิดนึง น้ำปลาอร่อย แล้วก็ หอม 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 หอมผักชี ใส่เยอะๆเลยค่ะ พี่วันชอบ พี่วันชอบแบบว่าเป็นสมุนไพร นี่นะคะ เนี่ยยำขนมจีน ยำขนมจีนหอยแครง จริงๆอ่ะ เขาจะใส่ปลาทูหรือหมูสับอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่ามีอะไรในบ้านก็ยำได้หมดนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ซิมแน่ ซิมเบิ่งก่อน โอ้ย หอมน้ำลายแตก หอมคัก ขนมจีนเส้นเล็กๆ อร่อย อร่อยมากเลย นี่นะคะทุกคน วิธีทำขนมจีน ยำขนมจีน หอยแครง พี่วันน่ะ อะไรก็ได้อ่ะ มันมีอยู่ในบ้านน่ะ จับมาใส่กัน แต่ว่าไอ้ที่ว่ามันจะทำให้มันอร่อย ที่สุดก็คือปลาร้า แล้วก็ เหมือนว่าขนมจีนคลุกอะค่ะทุกคน ปลาร้าแล้วก็ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีนี่มันจะหอมขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน คือต้นหอมผักชี แล้วพี่วันมีกระถิน กระถินโรย กระถินโรย นี่ค่ะน่ากินไหมคะ นี่ค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะวิธีทำขนมจีนสูตรไม่ตายตัวยำขนมจีนนะคะสูตรไม่ตายตัวนะคะทุกคนแล้วแต่ใครกินเปรี้ยวกินเค็มอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่วันจะกินสูตรนี้ค่ะอันนี้ก็อร่อยเลยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยายวรรณพาแซ่บเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะปลาร้านี่เราต้มเอง เราต้มเองต้มกินนะคะทุกคนต้มกินค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ